สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้ วันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ และขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ ที่พระเจ้าให้กับเรานะคะ เมื่อเราคิดถึงโยเซฟและนางมารี พวกเขาเป็นบุคคลธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เพราะพวกเขายำเกรงพระเจ้า ยึดมั่นในความเชื่อยิว และยึดถือทำตามธรรมบัญญัติของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สอง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ลูกาบทที่สอง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ซึ่งมีใจความว่า ครั้นครบแปดวัน เป็นวันให้พระกุมารนั้นเข้าสุนัต เขาจึงให้นามว่าเยซู ตามซึ่งทูตสวรรค์ได้กล่าวไว้ก่อนเมื่อยังไม่ได้ปฏิสนธิในครรภ์ เมื่อถึงเวลาทำพิธีชำระตัวตามธรรมบัญญัติของโมเสส เขาจึงนำพระกุมารไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และถวายแด่พระเป็นเจ้า ตามที่เขียนไว้แล้วในธรรมบัญญัติของพระเป็นเจ้าว่า บุตรชายทุกคนที่เบิกครรภ์ครั้งแรก จะได้เรียกว่าเป็นบุตรที่ถวายแด่พระเจ้า และ ถวายของบูชาตามที่ได้ตรัสสั่งไว้แล้ว ในธรรมบัญญัติของพระเป็นเจ้าคือ นกเขาคู่หนึ่ง หรือนกพิราบหนุ่มสองตัว มารีและโยเซฟถูกเรียก ถูกเลือกสรรโดยพระเจ้าให้มีคุณสมบัติและมีศักยภาพในการดูแลพระเยซูก่อนที่พระองค์จะปฏิสนธิในครรภ์ของนางมารีนะคะ พวกเขามีคุณสมบัติและศักยภาพอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือนางมารีและโยเซฟมีชีวิตที่รักษาความบริสุทธิ์รวมไปถึงเรื่องเพศด้วย แม้จะมั่นหมายกันไว้แล้ว แต่ก็ไม่ฉวยโอกาส หลับนอนกันก่อนที่จะอยู่ด้วยกันตาม กฎของคนยิวนะคะ พวกเขาเคารพและให้เกียรติกัน ประการที่สอง มารีและโยเซฟยอมจำนน เชื่อฟังและยินดีทำตามคำบัญชาของพระเจ้า เมื่อทูตสวรรค์บอกนางมารีว่า นางเป็นที่พระเจ้าทรงโปรดปราน และนางอลิซาเบธญาติของนางมารีก็เคยบอกนางว่า ในบรรดาสตรีมารีได้รับพระพรมาก และมารีตอบสนองต่อทูตสวรรค์ในเวลานั้นว่า ดูเถิดข้าพเจ้าเป็นทาสีของพระเป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน เมื่อทูตองค์หนึ่งมาคุยกับโยเซฟในความฝัน และบอกกับโยเซฟว่า อย่ากลัวที่จะรับนางมารีมาเป็นภรรยาของเจ้าเลย เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ เธอจะประสูติบุตรชาย แล้วเจ้าจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่จะโปรดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความผิดบาปของเขา ครั้งโยเซฟตื่นขึ้นก็กระทำตามคำซึ่งทูตสวรรค์ของพระเจ้านั้น โดยรับนางมารีมาเป็นภรรยา แต่ไม่ได้สมสู่กับนาง และโยเซฟเรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซู พวกเขาทั้งสองนะคะได้รับอะไร พวกเขาก็ทำตามสิ่งที่ทูตสวรรค์ได้กล่าวและบอกพวกเขา แท้จริงแล้วพวกเขาได้เลือกนะคะ เขามีสิทธิ์เลือกและเขาก็เลือกที่จะเชื่อฟังทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง โดยที่ไม่มีข้อแม้แต่อย่างใดเลยนะคะ ประการที่สาม มารีและโยเซฟยึดถือปฏิบัติตามบัญญัติของพระเจ้า โดยเมื่อกุมารได้ครบ แปด วันแล้วนะคะ แล้วพวกเขาก็ได้นำกุมารนั้นเข้าสุนัต และก็เรียกนามกุมารนั้นว่าเยซู และได้นำนะกุมารไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายแด่พระเจ้า เพราะว่าธรรมบัญญัติของโมเสสนะคะ บันทึกและก็กล่าวว่า บุตรชายทุกคนที่เบิกครรภ์ครั้งแรก จะเรียกว่าเป็นบุตรที่ถวายแด่พระเจ้า และต้องถวายบูชาตามที่กำหนดไว้ก็คือนกเขาคู่หนึ่งหรือนกพิราบหนุ่มสองตัว นางมารีและก็โยเซฟเขาก็ได้ทำตามนะคะ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เราได้รู้ว่าแท้จริงแล้วสองคนนี้ไม่ได้มี เอ่อ ไม่ได้มีความร่ำรวยหรือมีฐานะที่สูงส่งแต่อย่างใด ตอนที่ซามูเอลนะคะ เขานางฮานาเมื่อได้รับซามูเอล ซึ่งเป็นคำตอบจากพระเจ้าว่านี่คือบุตรที่นางจะได้รับจากพระเจ้า นางก็บอกกับพระเจ้าว่านางจะถวายตัวของซามูเอลนั้นปฏิบัติพระเจ้าต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าตลอดชีวิตของท่าน แล้วนางก็ได้ถวาย เขาเรียกว่าถวาย ถวายบูชาแด่พระเจ้าโดยการนำวัวนะคะ นำวัวมาถวายแล้วก็ถวายซามูเอล มอบให้กับเอลีปุโรหิตหลวงในเวลานั้นดูแลซามูเอล ทำให้เราได้รู้ว่าที่แท้จริงแล้วครอบครัวของอัลคานาแล้วก็ฮานาเนี่ยเป็นครอบครัวที่มั่งคั่งพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งแตกต่างอย่างมากจากนางมารีแล้วก็โยเซฟ ทำให้เราได้รู้ว่าพวกเขาสองคนเป็นครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยนักเหมือนกับพวกเรา มีเพียงพอในการ ใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะ แล้วเราก็รู้ว่า โยเซฟนั้นมี มีอาชีพเป็นช่างไม้นะคะ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้เราได้ทราบ แต่พวกเขาสองคนก็ได้ทำตามกฎและบัญญัติของพระเจ้าครบถ้วนไม่ขาดเลยสักอย่างเดียวนะคะ ทำให้เราได้เห็นว่าคุณสมบัติที่พระเจ้าพอใจชีวิตของนางมารีและก็โยเซฟสามประการเป็นอย่างน้อยเนี่ย เพียงพอ ที่พระเจ้าจะใช้พวกเขานะคะ และพระเจ้าก็รู้ว่าสองคนนี้จะตอบสนองพระเจ้าโดยการ say yes บอกว่าพวกเขาจะเชื่อฟัง สิ่งที่ พวกเขาได้รับบัญชานะคะ พวกเขาเลือกที่จะเชื่อฟัง อย่างเต็มใจ แม้ว่าพวกเขาจะ เป็นที่พอใจพระเจ้านะคะ แต่ทั้งสองคนก็ยังต้องการพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดของพวกเขาอยู่ดี มารีคลอดพระเยซูไม่ได้หมายความว่านางมีสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่กว่าพระเยซู หรือนางควรได้รับการยกย่องมากกว่าพระเยซู เปล่าเลยนะคะ เราไม่ได้มีความเชื่อเหมือนกับความเชื่อของคาทอลิกที่เขา ให้เกียรตินางมารีมากกว่าพระเยซูนะคะ ของเราต่างกันนะ แม้ว่าพระเยซูจะยืมครรภ์ของนางมารี แต่พระองค์ก็เป็น มีศักดิ์เท่าเทียมกับพระเจ้า เป็นถึงพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าที่สามารถช่วยพวกเรา และสามารถช่วยนางมารีและก็โยเซฟให้รอด เรื่อยๆให้รอดไปถึงชีวิตนิรันดร์ได้ แต่มารีกับโยเซฟนั้นก็เพียงเพียงแค่บุตรมนุษย์เหมือนที่พวกเราเป็นเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ในช่วงของพระเยซูเริ่มทำภารกิจของพระเจ้า นางมารีก็เคารพและก็ให้เกียรติพระเยซูในฐานะที่พระองค์เป็นอาจารย์ด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานสมรส ที่หมู่บ้านคานา ซึ่งในพระธรรมยอห์นบทที่สองเนี่ยได้บันทึกเรื่องราวงานสมรสนั้นไว้นะคะ เมื่อเหล้าองุ่นหมด นางมารีก็จึงไปแจ้งให้พระเยซูทราบ นางเชื่อว่าพระเยซูสามารถจัดการปัญหานี้แก้ไขเหตุการณ์นี้ได้อย่างทันท่วงทีนะคะ และพระเยซูก็ตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยให้เป็นธุระของข้าพเจ้า เถิดเวลาของข้าพเจ้ายังมาไม่ถึง พูดแค่นี้นะคะ นางมารีก็เข้าใจ นางมารีจึงไปบอกพวกคนใช้ว่าจงกระทำตามที่ท่านสั่งเจ้าเถิด นะคะ จากนาง จากนั้นนางมารีก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเลยนะคะ ที่เหลือก็ฝากให้พระเยซูจัดการ และพระองค์ก็ ทำให้น้ำนะคะ น้ำเปล่า ปกติทั่วไปเป็นเหล้าองุ่นชั้นดีเยี่ยมยอดในเวลานั้น ที่นำความชื่นบานมาถึงแขกเหรื่อ แล้วก็นำชื่อเสียงและหน้าตามาถึง เจ้าภาพที่จัดงานสมรสในวันนั้นด้วยนะคะ พี่น้องคะชีวิตธรรมดาแบบเราก็สามารถถูกพระเจ้าใช้ได้เหมือนกัน เหมือนกับที่นางมารีและก็โยเซฟถูกพระเจ้าใช้ ขอเพียงให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ รักษาความบริสุทธิ์ก่อนแต่งงาน และรักษาเตียงสมรสให้บริสุทธิ์หลังแต่งด้วยนะคะ ให้เราเชื่อฟังและก็ยอมจำนน และเดินตามคำบัญชาของพระเจ้าอย่างเต็มใจ ขอให้เราไม่เพียงแค่รู้พระคำแต่กระทำออกมาจากชีวิตของเรานะคะ เหมือนที่เราบอกว่าเรารักพระเจ้าแล้วเราก็ทำตามคำบัญชาพระคำของพระเจ้า เหมือนดังพระคำของพระเจ้ากล่าวว่า คนทั้งหลายที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า และได้ถือรักษาพระวจนะนั้นก็เป็นสุขนะคะ สุดท้ายให้เราเป็นคริสเตียนที่สัตย์ซื่อติดตามพระเยซูคริสต์จนกว่าเราจะได้เจอพระองค์อีกครั้งนะคะ นี่คือสี่ประการในวันนี้ที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้านะคะ พระเจ้าที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าผ่านทางชีวิต คุณสมบัติแล้วก็ศักยภาพของนางมารีและก็โยเซฟ ที่พระเจ้าทรงใช้ชีวิตของพวกเขา เป็นครอบครัวเป็นคุณพ่อคุณแม่บนโลกให้กับพระเยซู และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเราที่จะติดตาม และเรามีความเชื่อมั่นและหวังใจว่าพวกเราก็จะถูกใช้โดยพระเจ้าเหมือนกัน ขอให้เรามีชีวิตดังโยเซฟและก็ดังมารี ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่จะติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจ ทุกๆวัน เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ